สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chanyont News วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณคมสันสุวรรณทอง ผู้โชคดีที่ได้รับทองคำหนัก สิบ บาท จากแคมเปญช็อปใช้ชิงโชคใหญ่จาก Honda ตอนนี้ทีมงาน Chanyont News ได้ลงพื้นที่ไปรอเราแล้วนะคะ ไปฟังความรู้สึกจากลูกค้าผู้โชคดีกันค่ะ
นั่นไงคะพี่นกซุปเปอร์คัพสีแดงค่ะจอดตรงนั้นค่ะ
ไหน
คมสันการเกษตรคันนี้เลยค่ะคันที่กิ่งขายค่ะพี่นกไปกันเลยค่ะ
คันนั้นใช่ไหม โอ้ เจอแล้วไปกันเลยไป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  นี่ไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องบูมก็มาอยู่กับคุณคมสันแล้วก็คุณแคทนะคะ สวัสดีค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับทอง สิบ บาทจาก Honda แล้วก็ชาญยนต์นะคะ ในกิจกรรมช็อปใช้ชิง รับโชคใหญ่จาก Honda ค่ะ คุณแคทรู้สึกยังไงคะ มีคนโทรไปหาว่าได้รับทอง สิบ บาทนะคะ
ที่แรกพี่ก็บ่เชื่อ
จ้า
อืมพี่ก็ว่ามันโทรมาตั๋วเนาะ พี่ก็เลย
อืม
ต่อสายไปหาน้องว่า
ค่ะ
แมนบ่น้องแล้วบอกว่าแมนพี่ก็ดีใจนอนก็บ่หลับ
แม่นบ่เสื้อเราบ่บัดที่นี่
เชื่อแล้ว
เสื้อแล้วแม่นบ่ เป็นหยังคือไปซื้อรถอยู่ชาญยนต์จ้ะ
พี่นะเคยไปเคยเป็นลูกค้าเก่าอยู่สั้นย่นบัดที่นี่
ค่ะ
ขั้นก่อนขั้นก่อนขั้นนี่เด้
จ้ะ
ติดงวด
อืม
เป็นรถซื้อพรติดงวดไป
ค่ะ
จะปิดแล้วสามเดือนสุดท้ายพี่ก็ว่าไปพี่ก็ว่าไปพรพี่ว่าจะปิดเขาก็โทรมาเทือเดียว
จ้ะ โอ
บอกว่า
้
ติดชำระพี่เลยบอกว่าพี่จะไปปิด แต่เดี๋ยวมาเขาก็บ่โทรอีกจนเลยผ่านไปพี่ก็เลยไปปิด
ค่ะ โอ
เออพี่ก็เล้ยดีใจว่าเออบ่โทรนำบ่ทวงบ่ตาม
ค่ะ ก็เลยไปซื้อรถอยู่ชาญยนต์อีกคือเก่าไปซื้อรถอีกมือนั่นตั้งใจสิไปซื้อรถอยู่บ่คะ
ก็เลยไปซื้ออีก แม่บ่บ่ตั้งใจสิไปซื้อมื้อนั้นสิไปซื้อสกูปปี้
ค่ะ จ้า โอ้จะไปซื้อสกูปปี้
แม่นให้หลาน
ค่ะ คันหนึ่ง
คันหนึ่งบัดนี้ก็เลยไปแม่น
ซื้อเงินสดบ่จ้า ค่ะ
ไปโอนอัวกันอยู่หั่นละ
ย่างไปย่างมาได้รถ
ย่างไปย่างมาวนอยู่หั่นละ
ได้รถอีกคันหนึ่ง
ได้เลยอีกคันหนึ่ง
ก็เป็นซุปเปอร์คับคันนี้แมันบ่ค่ะ
แม่นซุปเปอร์คาร์คันนี่ล่ะ
โอ้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการได้ทองครั้งนี้เนาะยังไงให้ฝากอะไรถึงคนทางบ้านหน่อยไหมคะ
จ้า ถ้าสิซื้อรถเด้อให้ไปซื้ออยู่ร้านชาญยนต์เป็นรถฮอนด้าขับขี่ดี คล่องโตประหยัดน้ำมัน
คนขายก็ดี
คนขายกับบริการดีนวดกับว่าท่วง <laughs> ชาญยนต์ ไฮโซกโซกไง
อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้อย่าลืม ซื้อรถต้องซื้อที่ชาญยนต์นะคะ ครั้งต่อไปรายการ Chanyont News จะพาคุณไปพบกับกิจกรรมหรือแคมเปญอะไร ติดตามได้ทางเพจชาญยนต์หรือ YouTube ชาญยนต์เต็มใจให้บริการสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ